สวัสดีค่ะ พบกับรายการ Gold Insight จากบริษัท Classic Gold Future ในช่วงบ่ายวันพุธที่ สิบสาม พฤศจิกายนนะคะสำหรับราคาทองคำนะคะ ก็มีการ rebound ขึ้นมา โดยเมื่อคืนเนี่ยลงไปทำ low ที่บริเวณ หนึ่งพันสองร้อยหกสิบ นะคะ จากนั้นก็ rebound ขึ้นมาได้ Indicator อาร์ เอส ไอ ก็เริ่มเข้าสู่เขต Oversold แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นก็เลยมีการ rebound กลับขึ้นมา ช่วงนี้ก็เคลื่อนไหวที่บริเวณ หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบห้า ส่วนค่าเงิน ยู เอส ดอลลาร์ก็ยังแข็งค่าขึ้นนะคะ เงินยูโรอ่อนค่าลง ก็มีประธานเฟดสองสาขานะคะ ออกมาระบุว่าเฟดจะดำเนินมาตรการ คิว อี ต่อไป นักลงทุนก็จะจับตาดูการแถลงของนางเยเลต เจเน็ตเยเลนนะคะ ต่อคณะกรรมการด้านธนาคารของวุฒิสภานะคะ ก่อนที่จะได้รับความเห็นชอบเป็นประธานเฟดคนต่อไป ซึ่งคำกล่าวของนางเยเลนก็อาจส่งสัญญาณบ่งชี้ถึงมาตรการ คิว อี ซึ่งนางเยเลตนางเจเน็ตเยเลนก็จะพูด ในวันพฤหัสนี้นะคะ แล้วก็จะมีตัวเลขการจ้างงาน ตัวเลขจำนวนผู้ขอรับประกันการว่างงานรายสัปดาห์ แล้วก็สต็อกน้ำมันดิบก็จะประกาศในวันพฤหัสเช่นเดียวกัน สำหรับวันนี้ก็ไม่มีตัวเลขประกาศมากนักนะคะ ก็มีช่วงตีสองนะคะ ดุลบัญชีงบประมาณรัฐบาลของ สหรัฐเดือนตุลาคมนะคะ เรามาดูภาพทางเทคนิคกัน ก็คือเมื่อคืนลงไปทำโลที่บริเวณ หนึ่งพันสองร้อยหกสิบ นะคะ แล้วก็มีการดิดกลับขึ้นมาได้นะคะ แล้วก็มองว่ายังอยู่ในช่วงของการ rebound การ rebound ขึ้นมาเนี่ยมองแนวต้านที่บริเวณ หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบห้า แล้วก็ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ นะคะ ส่วนแนวรับมีที่บริเวณ หนึ่งพันสองร้อยหกสิบ แล้วก็ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบห้า ก็ยังแนะนำให้เปิด long นะคะ ช่วงที่อ่อนตัวบริเวณแนวรับ หนึ่งพันสองร้อยหกสิบ ถึง หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ นะคะ ส่วน ผู้ที่เปิด short ไว้นะคะ ก็ควรที่จะปิดทำกำไรนะคะ ตั้งแต่ ที่ลงมาบริเวณ หนึ่งพันสองร้อยหกสิบ แล้วนะคะ สำหรับการวิเคราะห์แนวโน้มราคาทองคำในช่วงบ่ายวันนี้ก็จบแค่นี้ สวัสดีค่ะ